ไงพวกพบกันอีกครั้งในเกม arenabreakout ด้วยความที่ว่ายังไงอะ ช่วงนี้มันค่อนข้างเกิดปัญหาเล็กน้อย เพราะว่าประเด็นเลยคือไงอะเพื่อนผมที่มาดูคลิปนี้จะโกรธผมพอตัวแล้วแหละ ปัญหานั้นก็คือเสียงมันนั้นเสือกเสลอจับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องใช้พลังจิตในการอ่านดู แต่ไม่ต้องห่วงช็อตต่างๆนั้นมันยังคงอยู่ดี และซึ่งแน่นอนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีปัญหาอะไรมากนอกจากเสียงที่ยังไงอะ ไม่มีเลย เพราะว่ายังไงเกม arenabreakout มันนั้นตัดออกไปอะเด็กประเด็น แต่ช่างก็เถอะผมก็แค่จะมาแจ้งเรื่องแค่นี้แหละ เดี๋ยวคุณไปดูเพย์ได้เลยว่าแม่งมันจะกระจอกโหดสัตว์ขนาดไหน
และซึ่งแน่นอนเพื่อที่จะให้เพื่อนผมนั้นไม่โกรธมาก ก็เลยกะว่าจะพาเดบายไปเอา และตอนนี้เพื่อนผมก็กะว่าจะพากันไปยังไงอะหาฟาร์มดูเพราะยังไม่รู้คอนเทนต์มากนัก ซึ่งก็สำรวจไปเรื่อยๆบริเวณไงอะด่านเริ่มเกม ซึ่งยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่เพื่อนผมอีกคนนึงที่ดันอยู่ตรงบริเวณฟาร์มตรงนู้นนั้นบอกว่าเจอศัตรูไม่ก็ของอะไรบางอย่าง ก็เลยเรียกให้มา ผมกับเพื่อนอีกสองคนก็ได้ทำการรวมตัวไป พอไปก็เจอศัตรูจริงๆ แต่เป็นแค่พวกบอทกากๆ แล้วประเด็นเลยคือช็อตเมื่อกี้ฮะ ผมดันเห็นไอ้โง่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่าเป็นหนูท่อวิ่งผ่านไปแฟบหนึ่ง ผมก็บอกว่าเจอคนเจอคน ซึ่งแน่นอนนะครับเพื่อนที่อยู่ชั้นบนนั้นก็ได้จัดการเรียบร้อย เหลือแต่ชั้นล่างอีก2ตัว ซึ่งผมกับเพื่อนเบอร์หนึ่งก็ได้ทำการจัดแบบ GG Easy แล้วดูเหมือนว่าอีกตัวหนึ่งก็ต้องถูกจัดการอีกเช่นกัน แต่หนึ่งในสิ่งที่น่าซึ่งก็ไม่น่าหวาดระแวงอะไรมากหรอกครับ แต่ประเด็นเลยคือมันมีอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเลยนั่นก็คือ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ผมพยายามยิงอะไรสักอย่าง ซึ่งผมรู้นะว่ามันอาจจะตายไปแล้ว แต่ตอนที่ผมไปสำรวจดูเมื่อกี้ประเด็นเลยคือมันไม่เจอตัวอะไรเลย และนั่นแหละฮะตอนทำให้ผมตอนนั้นที่ยังไงอัดคลิปรู้สึกแบบคิดว่าแม่งกลัวจะโดนลับหลังก็ได้ แต่เพื่อนผมก็ได้ทำการชวนไปโมเตล ผมก็เลยไม่คิดอะไรมาก และตอนที่เข้าโมเตลเพื่อนคนดีคนเดิมที่บนชั้น2เบอร์2อะก็ได้ทำการบอกว่าเหมือนว่าจะเจอคนเข้าไป เพราะว่าเห็นเซฟมันจะโดนถูกเปิดไปแล้ว ผมกับเพื่อนอีกคนนึงก็ได้ทำการเดินเข้าไปสำรวจดูเล็กน้อย และดูเหมือนว่าก็จะไม่ได้เจอคนอะไรเลย เพราะว่า มันก็จะเป็นแค่เซฟที่ยังไงตัวแฝงเปิดเฉยๆ มันเป็นเซฟชั้นนอกอยู่บนรถตู้เนาะ โอเคนะครับ และในช็อตต่อไปนี้นั้น ดูเหมือนว่าคลิปมันจะกลับมาใช้ได้อีกครั้ง แล้วคุณนั้นก็จะได้ยินเสียงสุดโหดของเพื่อนผมอีกครั้งแล้วเช่นกัน
ตกใจโอ้
โอ้ยแม่ง เมื่อกี้ที่มึงพูดเหี้ยอะไรนี่คือไงเน็ตกูนั่น
ยพี่ จะมาหาหน้าผม ตกใจหมดเลยอะ
เหี้ย
เสียงอะไรวะ
นี่นะ
แสงเหรอ
เอ๊ะไอ้เหี้ยแม่งมี คนไอ้เหี้ย และก็อีกเช่นเคยนะฮะ ประเด็นเลยคือยังไงอะผมนึกว่าตอนแรกที่มาดูอะก็นึกว่าจะได้แล้วฮะ แต่ประเด็นคือเสียงมันกลับไม่ได้อีกครั้ง แต่ช็อตต่อไปนี้ฮะ ถ้ามีเสียงฮะบอกเลยอย่างฮานี่ฮะเพื่อนกูแม่งเอา Desert Eagle ซ้ำอย่างระยำเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ในตอนนี้ผมกำลังเก็บของอยู่นั้น ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลองดูไอ้ dog tag ไอ้ห่านี่หน่อยสิว่ามันชื่อว่าอะไร เพราะผมคิดว่าตอนที่ลง YouTube มันก็คงจะสนุกน่าดูว่ามันชื่อว่าอะไรเนี่ยฮะ มันชื่อว่าอะไร <laughs> ไอ้เหี้ย ซึ่งผมก็ได้พูดกับเพื่อนๆไปว่าเฮ้ยถ้าคนที่ตายมาดูคลิปวิดีโอพวกเราและเห็นว่าพวกเราอะซ้ำศพมันอะคงเป็นเรื่องที่น่าหัวร้อนน่าดูเลย ซึ่งทั้งทีมก็กำลังขำขี้แตกฮาที่แม่งแบบความระยำของไอเด็กเปรตคนนี้นะฮะ <laughs> เออไม่แรงมากแล้วสมชื่อเพื่อนกูจริงๆเลย นี่ฮะ Desert Eagle ทองของมันแม่งมาเฟี้ยวอย่างกับจอห์นวิกเลย และในฉากตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมากนักสักเท่าไหร่ นอกจากการที่ว่าพวกเราสามคนนั้นก็กำลังคุยกันเกี่ยวกับ YouTube สิ่งต่างๆ นานามากมาย หรือว่าการเกี่ยวกับลงช่องว่าถ้าเกิดลงช่องไปแม่งมันจะเป็นยังไงวะ เนี่ย เพื่อนผมคนนี้ฮะที่ซ้ำศพบอกเลย แม่งดังแน่ๆ ผมเชื่อนะว่ามันต้องดังอะ และในระหว่างที่ผมกับเพื่อนเบอร์สามนั้นกำลังเดินออกไปอย่างความสบายใจ เพื่อนเบอร์สองคนดีคนเดิมของพวกเรา ประเด็นเลยคือดันจะมาตายขึ้นก็ทำให้เกิดยังไงอะความแบบหวาดระแวงในสมองผม ซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่ามันก็อยู่ไกลจากพวกผมมากแล้ว ผมกับเพื่อนอีกคนก็เลยทำการรีบวิ่งแจ้นเข้าไปในยังทางออกแบบสุดชีวิตเลย และในระหว่างที่ผมนั้นกำลังออกอยู่นั้น ผมก็ได้มาเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่ใช้ Desert Eagle ทอง ซึ่งในกลุ่มบรรดาทั้งหมดนี้ ไอห่านี่ห้าวสุดแล้วฮะ มันคำพูดติดปากของมันก็คือ เดี๋ยวกูจะฆ่าพวกกระจอกกระจอกให้ดู ซึ่งในตานี้ฮะ มันยังเทพอยู่ แต่ตาต่อไปนี่บอกเลย มันดาว ไม่ spoil ล่วงหน้ากันเนาะแค่นี้แหละ และในตานี้อีกตาหนึ่งนะฮะ ผมก็ทำการยังไงอะโดนเพื่อนแบบ เอ้ยเพื่อน ลองไปเล่นในแบบนี้ดูไหม ซึ่งแน่นอนเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าผมไม่ใช่มีทางเลือกมากนัก ก็ต้องไปเล่นกับสุดโหดทั้งหมดนี้ และในระหว่างที่ผมนั้นกำลัง reload กระสุนอยู่ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่ากำลังสู้กับฝูงบอทอยู่ก็ทำการตายลง จึงทำให้ไอเด็กที่ถือ Desert Eagle นั้นได้ทำการเผลอด่าได้ทำการด่าไปเลยว่า โอ้กระจอกว่ะเดี๋ยวกูดูกูนี่กูจะจัดการพวกกังๆนี่ให้ดู ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จัดการได้จริง บวกวงเล็บผมจัดการให้ด้วยละมั้ง แต่ก็ไม่รู้สิ ในตานี้นี่คนตายค่อนข้างที่จะเยอะ และในตอนนี้นั้นเพื่อนผมก็นำการชวนไว้ว่าเฮ้ยเข้าโมเตลอีกรอบปะ ซึ่งผมนั้นก็กะว่าจะเก็บช็อตฮาๆที่เพื่อนนั้นได้ทำการเอา Desert Eagle ยิงซ้ำศพเข้าไปแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในฉากนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนผมก็ทำการเราบอกว่าเฮ้ยเพื่อนกูได้ของทองมาว่ะ ซึ่งไอ้ของทองที่มันหมายถึงก็คือ Desert Eagle ทองสุดรักสุดหวงของมันนั่นเอง ซึ่งก็อวดกันไปสักพักใหญ่เลยนั่นแหละ หลังจากที่พวกมันอวดเสร็จนั้น ดูเหมือนว่าพอไว้ได้เวลาปุ๊บพวกเรานั้นก็จะกะว่าจะไปโมเตลกันแล้ว ในตอนที่ผมกำลังวิ่งไปและยิงบอทตัวหนึ่งไปนั้น ผมได้ทำการโดนยิงเข้าโดย SKS โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ซึ่งมันก็ได้ฆ่าผมจนตายจนได้ฮะ ตอนนั้นยังหัวร้อนเลยบอกตามตรง เดี๋ยวมาดู replay การฆ่ากันหน่อยดีกว่าว่าไอ้ห่านั่นมันฆ่าผมยังไง ซึ่งเจ้าหมอนี่ที่ฆ่าผมนะฮะ มันก็ได้อยู่ในมุมที่พร้อมที่จะยิงมากเลย เป็นมุมที่หลายๆคนชอบดักซะด้วย จนโดนเก็บไปเลยอะผมอะอย่างเครียดเลยตอนนั้น และตอนนี้ซึ่งทีมที่กำลังวุ่นวายอยู่นั้น เพราะเนื่องจากกำลังสงสัยอยู่ว่าไอ้ที่เจอในข้างในโมเตลอะเป็นแค่บอทธรรมดาหรือว่าลูกน้องบอทบอสกันแน่ ซึ่งเพื่อนผมได้ทำการซึ่งผมก็แน่ใจเป็นอย่างมากแล้วบอกไปเลยว่าเฮ้ยเชี่ยกูว่าแม่งของบอสแน่ๆเลยว่ะ แม่งเจอไปสักขนาดนั้นอะ แล้วเพื่อนผมคนดีคนเดิมที่ใช้Desert Eagle ช้ำศพชาวบ้านแม่งก็เสือกห้าวขึ้นมาแล้วพูดว่าเดี๋ยวกูยิงไอ้พวกกระจอกกระจอกให้หมดเลย ซึ่งมันก็มั่นหน้ามาฮะถือ Desert Eagle ของมันมาแล้วก็พูดแล้วผมก็พูดว่าเออไปเลยไปเลย ซึ่งมันก็บอกว่าหลบๆไปผมจะทำการเปิดประตูเข้าไปยิงเลย พอเปิดประตูเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมทำฮะโคตรอย่างเกรียนเลย คือการปิดประตูเว้ยแล้วก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะ แล้วผลสุดท้ายที่มันได้ก็คือมันพูดว่าเชี่ยเชี่ยเชี่ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแม่งกระสุนหมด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 กระเปียบ หลังจากนั้นมันก็น็อกดาวน์ตายห่าไปแบบน่าสมเพชเลย ในตอนนั้นผมกับเพื่อนก็กำลังหัวเราะกันแบบขำอยู่เลย แต่ก็ไม่คิดหรอกฮะว่ามันจะน็อกดาวน์ก็นึกว่ามันจะเปิดประตูเข้ามา และซึ่งด้วยผลนั้นเองนะ สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นเลยนั่นก็คือ ใช่แล้วฮะ ดังที่ดังภาพไปนั่นก็คือ ผมกับเพื่อนนั้นโดนลูกน้องบอสไล่ฆ่าบี้ตาย แล้วผลลัพธ์ก็คงไม่ต้องเห็นฉากจบมากนะฮะ และนั่นก็คือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนฮะฉากจบคลิปนี้นั่นก็คือผมได้ทำการตายไป แต่ด้วยความที่ว่าเกมมันน่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ ผมไม่สามารถเอาวิดีโอนั้นมาได้เลย ดูเหมือนว่ามันจะเสียหายเล็กน้อยเอาเป็นว่า คลิปวิดีโอนี้ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอต่อไปที่ผมนั้นจะทำให้คุณดูนั่นก็คือ จูบแรกในงานเลี้ยงสุดเฮี้ยน ซึ่งก็มีคนขอมานะฮะ โดยการจัดที่ว่าผมจัดโหวตแค่นี้แหละครับ